ดูค่ะ บรรยากาศวันนี้นะคะ วันนี้ภารกิจของเราก็คือ อ่า คุณชายโทรมาบอกว่าเอาล้อรถขึ้นใส่ รถให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้แอนเอา รถไปส่งร้าน เปลี่ยนล้อค่ะ เพราะ คุณชายไม่อยู่นะคะ เขาออกไปแล้วค่ะ ดู เอาใส่ไว้ให้แบบนี้เลยนะคะ เราต้องเปลี่ยนเป็นอ่า เป็นล้อ ล้อหน้าร้อนแล้วค่ะ เพราะว่า หน้าหนาวหมดแล้วนะคะ เราก็จะขับไปอ่า ไปส่งไปจอดไว้ให้เขาค่ะ ร้านเขาอยู่ติดกับร้านเราเลย เราก็เดินแงบเข้าไปถึงที่ทำงานของเรานะคะ คุณชายเตรียมไว้ให้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปกันค่ะ เดี๋ยวเรามาไปกันเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ เราจะจอดไว้ให้เขาตรงนี้เลยนะคะ เขากะสิเปลี่ยนให้เฮ้า แล้วเปลี่ยนเสร็จ แกก็จะขับไปไว้ที่ร้านให้เลยนะคะ แล้วเราก็จะเดินไปที่ร้านกันค่ะ ถึงแล้วค่ะ ร้านเล็กๆของเรานะคะ ตอนนี้ประตูยังไม่เปิดนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเด็ดพริกกันต่อนะคะ มาดูว่าฝรั่งเขากินเผ็ดจริงๆนะคะเพื่อนๆ การเด็ดพริกของเรานี่ เดี๋ยวแอนจะเด็ดให้ดูนะคะ อันนี้แอนจะเอาไปปั่นนะคะ แอนไม่ใช้พริกแห้งนะคะเพื่อนๆ เฮาสิใส่พริกสดค่ะ อ่าแต่บางร้านเขาผสมพริกแห้งนะคะเพื่อนๆมันแล้วแต่แล้วแต่ความชอบของเรานะแต่ทางร้านเรานะบ่ได้บ่ได้ผสมพริก พริกดีเอออะไรนะคะพริกแห้งค่ะ นี่นะคะเวลาเด็ดนี่เด็ดให้ควันเขาควันเขาออกเมดแบบนี้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมอย่าให้มันมันติดควันสีเขียวๆนะถ้าอันไหนติดควันสีเขียวๆเดี๋ยวแอนจะเอาออกให้ดูค่ะเพราะว่าถ้ามันติดสีเขียวนี่เขาจะติดคอนะคะเพื่อนๆแล้วเวลาทำอาหารออกมามันจะไม่สวยด้วย เพื่อนๆเป็นจังไดแน่เนาะค่ะ บรรยากาศบ้านเฮา ฝนตกไหมหรือร้อนคะช่วงนี้ ตอนนี้สวีเดนกำลังเข้าหน้าร้อนแล้วนะคะเพื่อนๆกำลังเข้าหน้าร้อน ถ้าเข้าหน้าร้อนนี่ ก็มีปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะคะแอนนี่จะมีปัญหาเรื่องกับอากาศนะคะเพื่อนๆแอนเป็นคนแพ้ง่ายค่ะ แพ้เกสรดอกไม้ของยุนี่ค่ะมื้อเจ้าค่ะ อ่า นี่ค่ะอย่าเป็นแบบนี้เด็ดขาดนะคะเพื่อนๆถ้าเป็นแบบนี้ นะคะนี่ อันนี้ประสบการณ์ตัวนี้มันเกิดขึ้นกับตัวแอนเองนะคะมันติดข้อแอนค่ะ แล้วทีนี้เวลามันออกไปให้แขกแอนก็เคยเจอลูกค้าเขาว่ามันติดคอสองสามคนค่ะจากนั้นมา เราก็เด็ดพริกห้ามให้มีสีเขียวแบบนั้นเด็ดขาดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดเรื่องอากาศต่อนะคะ แอนน่ะจะเป็นคนแพ้ง่ายพวกฝุ่นพวกเกสรพวกหยังแบบนี้ค่ะตอนที่อยู่เมืองไทยไม่แพ้นะคะเพิ่งจะมาแพ้ตอนที่แอนมาอยู่ประเทศสวีเดนนี่นะคะ อย่างอัน อัน อย่างตำข้าวข้าวคั่ว ข้าวคั่วข้าวพริกป่นแบบนี้พริกป่นแอนจะซื้อมาเองนะคะแอนจะไม่ตำเองค่ะแต่ข้าวคั่วนี่ แอนจะตำเองแอนไม่ซื้อมานะคะ อันนี้ซื้อมากินนะคะเพื่อนๆไม่ได้ซื้อมาขายค่ะแต่พริกขั่วนะเราต้องซื้อมาขายค่ะเพราะว่าเราใส่ในพวกผัดไทยให้ฝรั่งค่ะ แล้วทีนี้ ข้าวคั่วน่ะ เวลาคั่วแต่ละทีแล้วตำนี่โอ้โหจามอยู่แบบว่าอย่าให้เว้าค่ะแซ่ขึ้นฮอดจมูกเลยนะคะ แล้วถามว่าอ้าวแล้วมาตำทำไมเขาหมดสมัยตำข้าวคั่วแล้วเพื่อนอาจจะว่าอย่างนี้นะคะไม่ค่ะไม่หมดสมัยนะคะแอนกะเรื่องตรงนี้แอนก็เป็นคนค่อนข้างที่จะ ที่จะยากแน่นิดนึงค่ะ แอนไม่กินข้าวคั่วปั่นนะคะเป็นหยังคือว่ากินสิมันไม่อร่อยค่ะ มันไม่อร่อยนะคะ ถามให้แน่ว่าแขกมาเอาของแขกอันนั้น อัน ถ้าเราอัน ถ้าเราตำแล้วเราเอาโอ้ถ้าเราคั่วแล้วเอามาตำเองนี่เขาสิอร่อยก็กันนะคะ เพื่อนๆรู้จะรู้วิธีการเก็บข้าวคั่วที่ให้มันเก็บได้นานๆหรือยังคะแอนจะพูดให้ฟังนะคะเพื่อนๆ ถ้าถ้าคั่วสักกระปุกหนึ่งแบบนี้เราจะเก็บไว้กินนานๆนี่ เพื่อนๆเอาเข้าช่องฟิตไว้เลยนะคะ อ่าเก็บเข้าไปในช่องฟิตเลยอย่าตั้งไว้ข้างนอกหรืออย่าตั้งไว้ในตู้เย็นนั่น แบบนี้นะคะเพราะว่าเขาสิหอมเขาสิกลิ่นหอมของเขาจะละลายหมดค่ะแต่ถ้าเพื่อนๆเอาข้าวคั่วที่เราตำใส่กระปุกเสร็จเรียบร้อยแล้วน่ะเพื่อนๆเอาไปเข้าช่องฟิตนะคะรับรองเลยค่ะ หอมนานค่ะอันนี้แอน แอนทำประจำค่ะเพราะว่ามันประหยัดทั้งเวลาของเราเราไม่ต้องมานั่งตำบ่อยๆแล้วเราได้รสชาติของความหอมของเขาด้วยนะคะอย่าลืมลองทำดูนะคะเพื่อนๆทำดูเลยค่ะ สิว่าแอนตัวนะคะเดี๋ยวจะหาว่าแอนโกหกค่ะจะโกหกหรือไม่โกหกเดี๋ยวก็รู้กันนะคะเพื่อนๆอุ้ยแบบนี้เราก็เอานะคะเพราะว่าเขาหักซื่อๆค่ะ เขาหักซื่อๆเขาก็เอาได้นะคะ แพงพริกนะแพงมากมากพริกแบบนี้นี่เผ็ด เผ็ดมากเลยนะคะเพื่อนๆเผ็ดแต่ในความรู้สึกของแอนน่ะแอนว่าเขาเผ็ดไม่อร่อยนะ ถ้าเป็นพริกบ้านเรานะ ที่ออกเม็ดเล็กๆป่อมๆพริกขี้หนูนะแอนว่าเขาเผ็ดหอม อันนี้เขาเรียกพริกอะไรอ่ะพริกจินดาเหรอ แอนว่าเขาเขารู้สึกว่า จะไม่ work เท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ อาทิตย์นี้เสาร์อาทิตย์เราจะปิดร้านนะคะเพื่อนๆ ถาม เสาร์อาทิตย์ปิดร้านถามว่าอ้าวแล้วทำไมถึงปิด เพราะว่าเป็นเทศกาลกินไข่ของประเทศสวีเดนค่ะ อ่าเพราะว่าเทศกาลของเพิ่นนี่เขาจะแทบไม่มาซื้อกับข้าวกินเลยนะคะถ้าเราเปิดก็จะได้อยู่ สองสามพัน สี่พัน สูงสุดค่ะ ก็เลยไม่เปิดนะคะ ไม่คุ้มค่าเหนื่อยนะคะเพื่อนๆคะก็เลยปิดไป สองวันค่ะเสาร์อาทิตย์กินหยุดอยู่ที่บ้านก็จะกินไข่เหมือนกันค่ะ กินไข่กินปลาลักกินอะไรพวกนี้เป็นเทศกาลของเขานะคะมื้อเจ้าค่ะ ทุกๆปีต้องมีแบบนี้ค่ะ ไม่รู้ตายายจะไปไหนนะคะ <laughs> ยังตกลงกันไม่ได้ค่ะหรือ หรือจะไปเที่ยวสต็อกโฮล์มหรือจะไปไสหรือจะอยู่บ้านหรือยังไงก็ไม่รู้ค่ะ ตายายยังยังแพลนกันไม่ลงตัวนะคะ ค่ะ กาแฟค่ะ ต่อนะคะ ก็เลย อันนี้เราจะปั่นทุกอาทิตย์นะคะ สิปั่นไว้แบบนี้ ดีไหมคะ ต้องแบบว่า ดูด้วยนะคะ อันนี้มันก็แล้วแต่คนนะคะ แต่คนที่เขา เขาคิดว่าไม่เป็นอะไรเขาก็เอาไปเลยค่ะ แต่สำหรับตัวแอนนะ แอนเอาออกค่ะ ใกล้เวลาเข้ามาทุกทีทุกทีแล้วนะคะ ใกล้จะได้ ได้ลุ้นเห็ดกันแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเก็บเห็ดนะคะ <laughs> แอนน่ะชอบเก็บเห็ดนะคะ เพื่อนๆ แอนว่าจะถามใครที่ดู YouTube ของแอนนี่ มีเพื่อนคนไหนที่เป็นยูทูบเบอร์มั่งคะ อ่า เวลาเราไปเดินป่า หรือเวลาเราไปเก็บเห็ด หรือว่าเราไป อ่า ทำกิจการข้างนอกนี่ เราใช้กล้องแบบไหนอ่ะเพื่อนๆ เวลาเข้าป่าเวลาเก็บเห็ดน่ะ บอกแอนหน่อย ถ้าใครมีช่อง บอกแอนไปดูหน่อยค่ะ ว่าเขาใช้กล้องอะไร หรือเขาลักษณะการกล้องเขาเป็นแบบไหน มุเจ้าแอนอยากรู้ แอนพยายามที่จะเสาะหาว่าเขาใช้กล้องยังไงน่ะ แต่แอนไม่รู้นะคะ แอนเป็นคนที่แบบว่าอยากได้กล้องแบบง่ายๆ แล้วก็ ตัดต่อที่ไม่ต้องใช้คอมน่ะแม่ค่ะ เพราะว่าแอน แอนทำคลิปนี่ แอนทำคนเดียว แอนตัดต่อคนเดียว ถ้าเอาเข้ามาในมือถือแล้วก็ทำแบบนี้ เวลาเรานั่งกินข้าวหรือเวลาเรากินกาแฟแบบนี้เราก็สามารถเอาออกมานั่งทำชิลๆได้แบบนี้นะคะมุเจ้าคะ มีบอค่ะ ที่แบบว่า ถ้าเฮ็ดอยู่ในคอมนี่มันก็เฮ็ดได้อยู่ดอกค่ะ แต่มันต้องใช้เวลาจั่งซี้นะคะ มันไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เวลากับโทรศัพท์นี่ เราเอาเข้ามาไว้ในโทรศัพท์นี่ เฮาก็ทำเวลาเราว่างได้อย่างนี้ตลอดได้จั่งซี้แหมค่ะ หรือแอนไม่ชอบคอมก็ไม่รู้นะคะ คนขี้ปึกเนาะค่ะ แอนทำคนเดียวด้วยจั่งซี้นะคะ มื้อเจ้าค่ะ คน คนก็สิปึกแหน่นำจั่งซี้แหมค่ะ พยายามที่จะหาซื้ออุปกรณ์ให้ได้ก่อนเก็บเห็ดอยู่นะคะ อยากทำวิดีโอให้เพื่อนๆดูแบบว่าออกมาเป็นธรรมชาตินะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปย่ามไปเก็บเห็ด เราก็จะไปแบบหัวฟู อ่า คิ้วไม่เขียน ลิปสติกไม่แต่ง บ่ทา แต่ว่าทาคือเก่าล่ะค่ะ คนมักทา คิ้วก็ต้องเขียน ปากก็ต้องแดงนะ <laughs> เข้าป่าก็คือกันค่ะ คือกันค่ะ มีเพื่อนคนหนึ่งถามแอนว่า อุ๊ย ทำงานอยู่ในครัวหน้าไม่มันเลยนะคะ สิมันจั่งใดหมู่เจ้า ข้อยใช้รองพื้นจนว่า อั่น ได้ใช้อิหยังก็มีดขูดออก <laughs> เป็นหยังเจ้าคือใช้ อยู่กับเตานี่เราต้องใช้รองพื้นหนามากเลยนะคะ อันนี้มันก็แล้วแต่คนอีกนะคะ อยู่กับเตานี่ใช้ ใช้รองพื้นนี่ต้อง ต้องหนาอีหลีค่ะ เพราะว่ากันแดดนี่ อันรองพื้นนี่ต้องกันเป็นพวกกันแดดพร้อมนะคะ พวกเจ้า พวกครีมที่เราใช้นี่ต้องเป็นพวกที่กันแดดแบบ ยู ซี นี่แรงมากเลยค่ะ เพราะว่าไฟกับความ ความร้อนนี่ โอ้โฮ มันร้ายกาจกว่าแสงแดดอีกนะคะเพื่อนๆ แล้วคันเราบ่ใช้จั่งซี้ ผู้หญิงเราเนาะค่ะ เราก็ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่งหน้าของเรา เราก็ต้องรักษาเอาจั่งซี้แหมค่ะ ถ้าเราไม่รักษาก็ไม่มีใครมารักษาให้เราใช่ไหมคะ ณ ที่นี้ที่นั้นเราก็ต้องดูแล ดูแลหน้าของเราเองค่ะ บางคนอาจจะ บางคนอาจจะมองข้ามนะคะ อาจจะว่า อุ๊ย ทำงานในครัวเธอจะแต่งหน้าไปทำไมแบบนี้ ไม่ใช่นะคะ อย่ามองข้ามจุดเล็กๆตรงนี้ไปเด็ดขาดนะคะเพื่อนๆ หน้าเราถ้าเราไม่แต่งไม่ ไม่หามาดูแลรักษานี่ ก็ใครๆก็มาดูแลรักษาหน้าให้เราไม่ได้ค่ะ บางคนนี่ก็สิมองว่า เฮ้ย กะสาเห็นงานในครัวจักสิแต่งไปหยังจั่งซี้นะคะ ไม่ได้ค่ะ สำหรับตัวแอนนี่รองพื้นนี่ มีทุกอย่างนะคะ สำหรับเข้าครัว สำหรับวันธรรมดา สำหรับวันเบาๆคนละตัวด้วยนะคะ สำหรับวันเบาๆของเฮา เฮาก็สิใส่รองพื้นเบาๆอยู่กับบ้านจั่งซี้ค่ะ แต่ถ้าอยู่ในครัวนี่ แอนบอกเลยนะคะเพื่อนๆ อย่ามองข้ามค่ะ หามาใส่นะคะ หามาใส่ค่ะ เฮาสิได้ ได้บ่มีหน้าดำหน้าที่แบบว่าเป็นสงเป็นสิวอิหยังจั่งซี้เนาะค่ะ แอนนี่ คือบวกกับการที่มี การที่แอนเป็นหนังหนาบ่มีสิวนำบ่ค่ะ หน้าแอนก็เลยบ่ค่อยสิมีปัญหาเรื่องหน้ามันค่ะ เห็นไหมคะ จะเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พริกเขานี่ค่อนข้างที่สิงามเลยล่ะค่ะ เสร็จแบบนี้เราก็เอาไปปั่นนะคะ ปั่น ปั่นแล้วแล้วถ้าวันนี้เราใช้ไม่หมด เฮากับพักใส่กล่องแล้วก็เข้าตู้ค่ะ เห็นไหม นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ แล้วที่เราได้เขาก็จะได้แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็เอาไปปั่นค่ะ เรียบร้อยนะคะ สำหรับคลิปนี้เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ แอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมสั่นกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอนค่ะ